สวัสดีครับ เอฟ ซี ของแอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคนะครับมาพบมาเจอกันนะครับคลิปนี้ก็อีกหนึ่งคลิปนะครับ หลังจากที่แอดได้รีวิวคลิปสรุปบนไปแล้วคลิปนี้เป็นคลิปสรุปล่าง เอฟ ซี นะครับ น่าจะเป็นคลิปที่ ท้ายสุดของปีนี้แล้วแหละนะครับ ส่วน ปีหน้านะครับ เดี๋ยวแอดดูก่อนว่าแอดอาจจะสรุปรวม ทั้งบนและล่างให้ เอฟ ซี นะครับแต่คลิปนี้น่าจะเป็นสุดท้ายของปีนี้นะครับที่แอดระวังรีวิวนี่คือวันที่สามสิบเอ็ด ของค่ำคืนนะครับสามสิบเอ็ดก็จะอัปโหลดเอ่ออัปโหลดขออภัยก็จะอัปโหลดเสร็จนะครับรีวิวเสร็จอัปโหลดเสร็จ จะมา on air ให้ เอฟ ซี ได้ชมก็ นะครับ เช้าวันที่หนึ่งของปีใหม่นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับประมาณนั้นแต่ช่วงเช้าหรือช่วงไหนเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับอาจจะเป็นช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนะครับ ก็มีสองคลิปแอดได้ รีวิวสรุปบนไปแล้วนะครับคลิปนี้เป็นคลิปสรุปล่าง เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวมาให้ เอฟ ซี ได้ชมกัน ก็ เที่ยวสังสรรค์สนุกปีใหม่กันให้ ปลอดภัยนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับอากาศก็เปลี่ยนแปลงนะครับหนาวเย็น นะครับเป็นไงบ้างเที่ยวกันสนุกสนานก็ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ เอฟ ซี แต่ก่อนอื่นนะครับมาเข้ามาชมช่องแอดก่อนนะครับ นะครับกลับมาจาก พักผ่อนไปเที่ยว ก็กลับมา เปิดชมช่องแอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคกันนะครับก่อนอื่นนะครับเป็นคำเตือนเป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังตอนนั้นเราไม่ได้หลอกลวง หรือสนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นเราส่งเสริมให้ท่าน ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับขอให้ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมช่องแอดหมุนเซียนมะขามพาโชค จงโชคดีกันทุกท่านทุกคนนะครับประมาณนี้ครับ ก็เข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับฝาก เอฟ ซี นิดนึงกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แอดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เข้ามาชมแล้วก็มีโฆษณาก็ช่วยชมให้แอดด้วยรบกวนอย่ากดข้ามจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับคลิปนี้สรุปล่างนะครับเดี๋ยวจะให้ เอฟ ซี ได้ชมกัน นะครับ สรุปล่าง อันนี้คือที่ เอฟ ซี เห็นอยู่ในขออภัย เอฟ ซี เอฟ ซี เห็นอยู่เนี่ยเป็นชุดยี่สิบห้าชุด ที่แอดได้รีวิวไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับยี่สิบห้าชุดแรกโอ้แอดลืมเปิดไฟทำไมมัวๆขออภัย เอฟ ซี แอดจะลืมแอดจะลืมบ่อย <laughs> ขออภัยขออภัย <coughs> นะครับนี่ครับคือชุดยี่สิบห้าชุด ที่แอดได้ลงรีวิวให้ เอฟ ซี ไปแล้ว เอ๊ะทำไมไม่ค่อยชัด เอฟ ซี ชัดไหม เอฟ ซี เห็นชัดไหม น่าจะชัดอยู่เนาะ แอดขยายใหญ่เกินไปป่ะ ประมาณนี้นะ เอฟ ซี นะ น่าจะชัดอยู่นะครับ อันนี้คือสูตรหนึ่งนะครับ สิบล่างสูตรหนึ่งบวกหน่วยล่างสูตรแรกนะครับ สิบล่างสูตรหนึ่งบวกหน่วยล่างสูตรแรก นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เอฟ ซี แอดว่าแอดมีอยู่นะ แอดมีอยู่ นี่นะครับนี่ ก่อนที่จะสรุปล่างให้ เอฟ ซี ได้ชม แอดขยายมาให้เห็นชัดๆเลย จะมีตัวเลือกให้ เอฟ ซี ได้เลือกชมกัน อันนี้เป็นตัวชนนะครับ ชนแล้วมานะครับ แต่ชนแล้วไม่มาคือผิดนั่นแหละครับหนึ่ง สอง สามสี่ ห้างวดที่ผิด ชนแล้วไม่มานะครับ นอกนั้นทั้งปีชนแล้วมาผิดแค่ห้างวดทั้งปีว่างั้นเถอะ แต่ จับชุด จับชุดแล้วมา ทั้งปีผิดแค่สามงวด เอฟ ซี เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวขยายเล็กหน่อยนะครับ เอฟ ซี จะได้เห็นชัดๆ แต่เล็กหน่อยนะครับเนี่ยเนี่ย เห็นกว้างๆจะเห็นชัดๆเห็นหน้ากว้าง กว้างยาวนะครับเนี่ย จับชุดแล้วเข้านะครับเนี่ยจับชุดเนี่ยนี่คือจับชุด นี่อันนี้คือเลขที่ออกอันนี้จับชุดเนี่ย ศูนย์เก้าศูนย์เก้าสี่สามเจ็ดเก้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์เจ็ดเก้าเนี่ยมาผิดงวดนึงนะครับเข้าหกงวดผิดงวดเข้าแต่หลักสิบหลักหน่วยไม่เข้า แล้วก็เข้าหนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ผิดอีกงวดเข้าแต่หลักสิบหลักหน่วยไม่เข้านะครับ แล้วก็เข้าหนึ่งแล้วก็เข้าตัวกลับออกสองแปด จับชุดเข้าแปดสองนะครับ ก็เข้านะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ผิดงวดนะนะครับสิบหน่วยไม่เข้า แล้วก็เข้ามาหนึ่งสองสามนะครับ งวดนี้นะครับ ชนที่ สองกับศูนย์ นะครับ สองกับศูนย์ ก็สังเกตทั้งสองตัวนี่แหละนะครับ ทั้งสองทั้งศูนย์มีสิทธิ์มา ตัวใดตัวหนึ่ง เอฟ ซี หรือ เอฟ ซี จะชอบศูนย์สองสองศูนย์นะครับเลขดังเลยนะสองศูนย์ศูนย์สองนี่ก็แล้วแต่ เอฟ ซี แต่แอดว่ามาหนึ่งตัวนะครับ ไม่ศูนย์มาก็สองมานะครับ เนี่ยสองตัวเนี่ยมาหนึ่งตัวนะครับ ทั้งปีผิดแค่สามงวดนะครับจับชุดเนี่ย เลขชนทั้งปีผิดแค่ห้างวดนะครับ เลขไม่น่ามาแอดไม่ลืมทำช่องเลขไม่น่ามานะครับ เดี๋ยวแอดไลน์ให้ดูนะครับเลขไม่น่ามา ศูนย์มาหนึ่งมาสองมาสามมาสี่มา ห้าไม่น่ามาหนึ่งตัวละนะครับหกมาเจ็ดมาแปดมา ห้ากับเก้าไม่น่ามานะครับ ล่าง มาก็เปอร์เซ็นต์น้อยนะครับประมาณนี้ นี่คือยี่สิบห้าชุดนี่จับชุดให้เรียบร้อยนะครับ ที่รีวิวให้ เอฟ ซี ไปแล้วแต่แอด เอาแค่แถวมีหนึ่งตัวเดียวนะครับก็อย่างที่บอกแอดชอบหนึ่ง นะครับ แต่ เอฟ ซี ชอบตัวไหนยี่สิบห้าชุดนี้ก็ว่ากันไปนะครับ อ่ามาดูต่อนะครับ อันนี้เลขคู่คี่นะครับคู่คี่แล้วก็ยกเลขแต้มล่างนะครับ เนี่ย หลักหน่วยล่างเลขคี่เช่นเดียวกันกับบนนะครับ บนเลขคี่ล่างก็เลขคี่ เข้าหรือไม่เดี๋ยวมาดูกันเลขคี่ก็คือหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าหลักหน่วยล่างนะครับ แต้มเนี่ยแต้มหนึ่ง ก็มีหนึ่งศูนย์อีกบนก็หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งล่างก็หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ดังนั้น แอดฟันหนึ่งทั้งล่างทั้งบนเลยนะครับเดี๋ยวสรุปให้ เอฟ ซี ดูนะครับ เลขคี่ นะครับ แต่ว่า อันนี้เป็นที่ว่าแก้ไขเนี่ยแอดเขียนผิดนะครับสูตรหนึ่งและแอดก็มาแก้ไขให้ถูกเรียบร้อย นะครับเนี่ย นะครับยี่สิบห้าชุดเนี่ยแก้ไขให้ถูกเรียบร้อยนะครับ เนี่ย แก้ไขให้ถูกเรียบร้อยนี่คือชุดก็หนึ่งศูนย์หนึ่งสองอะไรเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับ ส่วน เอฟ ซี ที่ชอบแปดก็ดูไปแต่แปดเลขไม่น่ามานะครับล่าง ก็ดูไปนะครับยี่สิบห้าชุด ส่วนอันนี้ อันนี้แก้ไขแล้วชนนะครับอันนี้ชนสามสูตรนะครับ หน่วยสามสูตรเอ้ยสิบสามสูตรหน่วยสามสูตรเนี่ยสิบล่างชนสามสูตรบวกหน่วยล่างชนสามสูตรนะครับ ชนกันแล้วหลักสิบได้ สี่ตัวนะครับหนึ่งสามสี่สอง หลักหน่วยได้ห้าตัวสองศูนย์สี่เจ็ดหกนะครับ ก็จับชุดได้ยี่สิบชุด นะครับเดี๋ยวขยายให้เล็กหน่อยนะจะได้เห็นกันชัดๆ อันนี้คือ ที่แอดเขียนตัวใหญ่ๆว่าเน้นตัวเดียวล่างสองเนี่ย แอดยังไม่ได้หาสูตรนี้มานะครับเนี่ย สูตรอ่า สูตรเนี่ยสูตรเลขไม่น่ามาเนี่ย นะครับ พอแอดแอดมาหาสูตรนี้สูตรไม่น่ามาได้นะครับ เนี่ยแล้วทั้งปีก็ผิดแค่สองงวดสิบหน่วยบน เอฟ ซี เนี่ย สิบล่างชนสามสูตรบวกหน่วยล่างชนสามสูตรนะครับ จับชุดกันแล้วนะครับ จับชุด ผิดสามงวดนะครับทั้งปีเนี่ย จับชุดผิดสามงวด นะครับ ส่วนเลขไม่น่ามานะครับ ทั้งปีผิดแค่สองงวด นะครับ ดังนั้นความแม่น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกเนี่ย งวดล่าสุดไม่น่ามาห้าแปดเก้า เอฟ ซี สิบหน่วยล่าง นะครับเนี่ย ไม่น่ามาห้าแปดเก้านะครับ ส่วนสองก็ยังมาเหมือนเดิมมันแหละนะครับยังมาเหมือนเดิมมันแหละเนี่ยเด่นสี่กับสองนะครับแอดก็เลยจับไปให้เด่นสองไปนะครับแต่ทีนี้ จะบอก เอฟ ซี ว่าพอแอดมาดูสูตรชนนะครับ สูตรชน ดูมาดูสูตรชนแล้ว หนึ่งเขาจะชนมากกว่านะครับ หนึ่งชนมากกว่าแอดก็เลยเอา เด่นหนึ่งแล้วก็ความชอบส่วนตัวเลยแอด แอดเอาความชอบส่วนตัวมาใส่ด้วยนะครับเลขหนึ่ง นะครับแอดก็เลยจัดเป็นหนึ่งเด่นสุด แล้วก็สองนี่ก็เด่นแต่คนเป็นเป็นเด่นรองนะครับเดี๋ยวสรุปแล้วแอด แอดจะให้ เอฟ ซี ดูว่าสรุปนะครับเด่นรองอันนี้ชุดประกบกัน อ่ายี่สิบชุดนะครับ เอฟ ซี อยากดูเต็มๆก็แคปได้เลยนะครับเนี่ย แคปเอาไปดูได้เลยเดี๋ยวตอนเลขออกแล้วก็จะ รู้ว่าแอดให้เข้าหรือให้ไม่เข้า อันนี้คือชนกันเรียบร้อยแล้วนะครับชนกันเรียบร้อยแล้วสูตร อ่า สิบหน่วยล่างอย่างละสามสูตรนะครับ คัดเพนมาอย่างดีแอดมั่นใจไว้อยู่ในนี้แหละนะครับ สองก็เด่นแต่แอดให้เป็นเด่นรองนะครับที่แรกให้เด่นเด่นหลัก นะครับแอดให้เด่นหนึ่งเด่นหลักแล้วก็เด่นสองเด่นรองนะครับตามนี้ อ้าวสามสองหนึ่งแคปหรือยังนะครับ อันนี้สรุปล่างนะ เอฟ ซี สรุปล่าง สรุปล่าง นะครับอ้าว เรียบร้อยนะครับเอาแอดขยับแล้วนะครับแอดขยับแล้ว นะครับ อันนี้คือมาดู เอ่อ นี่ที่แอดบอกว่าสรุปกันยี่สิบชุดเนี่ยแอดมาลง เล่มใหม่นะครับมาลงเล่มใหม่ นี่ครับ ก็มีหนึ่งนี่แหละที่แอดชอบอันหนึ่งสองหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดแต่หนึ่งหกไม่ได้เอานะครับ เอฟ ซี ชอบก็จัดไปสามก็มีสามสองสามศูนย์สามสี่สามเจ็ดสามหก สามเจ็ดน่าสน เอฟ ซี สองก็สองสี่สี่สองก็น่าสน เอฟ ซี นะครับ สี่ศูนย์สี่สี่สี่เจ็ดสี่หกนะครับสี่เจ็ดก็น่าสน สี่นะครับไม่ใช่สองเนี่ยสี่สองสี่ศูนย์สี่สี่สี่เจ็ดสี่หก สองตรงนี้สองสองสองศูนย์สองสี่สองเจ็ดสองหก สองสี่สี่สองน่าสน เอฟ ซี สี่เจ็ดเจ็ดสี่สามเจ็ดเจ็ดสามนะครับ สองสามสามสองสองสี่สี่สองสองสอง นะครับเบิ้ล หนึ่งสองก็ กดประมาณนี้ นี่ครับ ทีนี้มาดูสรุปนะครับอันนี้คือแอดมาลงอันใหม่หน้าใหม่นะครับ นี่ครับสรุปจริงๆอันนี้ไม่ได้โกหกแล้ว ไม่ได้ยืดเยื้ออะไรแล้วนะครับ อันนี้คือสรุปล่างให้ เอฟ ซี ได้ชมกันเลยนะครับ ก็อย่างที่บอก เนี่ย พูดแล้วก็พูดอีกอาจารย์โกยนะครับ นะครับอาจารย์โกยเนี่ย แอดมั่นใจมากเลยใบตรวจฮีโร่โดยเฉพาะอาจารย์โกยเนี่ย จะเข้าเนี่ย ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เนี่ย หรือหนึ่งหนึ่งอะไรในในในแถวนี้แหละนะครับ แอดไม่ความมั่นใจมากเลยแล้วมาดูเนื้อในของหลวงตาแดง นะครับ มาดูของหลวงตาแดง เนี่ย ที่แอดรีวิวไปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะครับเนี่ย ในสามตัวเนี่ยแล้วตัวกลางเนี่ยจะเข้าบ่อยมากเนี่ยแล้วตัวกลางเป็นหนึ่งแล้วเขาเน้นหนึ่งเนี่ย แอดก็วงไว้เนี่ยเห็นไหม แอดวงไว้ นะครับ ปลดหนี้ก็ให้หนึ่งเนี่ยหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สามห้าเนี่ย ปลดหนี้ก็เข้า บ่อยพอสมควรนะครับ อันนี้เนี่ย พรหมวิเศษพรหมวิเศษก็ ก็มาบ่อยเนี่ยก็มีศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เนี่ย ห้าก็มีนะครับ แต่แอดเน้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เข้าบ่อยนะครับเนี่ยเลขของกิตติมาเนี่ย แต่ว่า ตัวเล็กแล้วก็เยอะตัวหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ว่าให้เน้นหลวงตาแดงเนี่ย หลวงตาแดงเนี่ยดูง่ายนะครับชี้ชัดเลย แอดชี้ไปที่หนึ่งนะครับ เพราะตรงกับอาจารย์โกยนะครับ อันนี้ก็แม่นคมชัดนี่ก็โอเคเข้าบ่อย นี่ครับแล้วทีแอดทำลูกศรไว้เนี่ย หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเนี่ยเข้าบ่อยแล้วก็หนึ่งแถวเนี่ย สวยทั้งนั้นเลย เอฟ ซี นะครับ เนี่ย แล้วชอบศูนย์ก็จัดศูนย์ไปชอบเก้าก็จัดเก้าไปนะครับ แต่เลขไม่น่ามาแอดห้ากับเก้านะครับห้าแปดเก้า ล่างเลขไม่น่ามา หรือถ้าเสียงก็ เบาๆนะครับไม่ต้องหนัก หรือถ้าชอบก็จัดไปนะครับเพราะแอดก็ดูเหมือนกันว่าสูตรแอดจะเข้าไหม ถ้าเข้าแอดก็เพิ่มความมั่นใจนะครับ ประมาณนั้น ให้ เอฟ ซี ได้ชมกันเนาะนี่คือเอามาบอกกล่าวเราให้ เอฟ ซี ได้ชมกันส่วนอันนี้นะครับ เนี่ยวงวงล้อ ห้าตัวเนี่ย นะครับ เกมเศรษฐีนะครับ อันนี้ก็เข้าบ่อยนะครับเนี่ย เข้าบ่อยเหมือนกัน แต่ โดยรวมแล้วนะครับจะมาอยู่ที่หลวงตาแดงเนี่ย หลวงตาแดงเนี่ย นะครับในสามตัวนี้ มาหนึ่งตัวทุกงวดนะครับ แล้วจะให้ เอฟ ซี ได้ชม แอดเพิ่งรีวิวไปเมื่อ เมื่อเร็วๆนี่แหละนะครับคลิป คลิปมาเร็วๆนี่แหละนะครับ แอดหาเจอไหม ไม่เป็นไรแอดหาไม่เจอ มาดูอันนี้ก็ได้เนี่ยคลิปพิเศษที่แอดได้รีวิวให้ เอฟ ซี ได้ดูเนี่ย คลิปพิเศษนะครับเนี่ย เนี่ยคลิปพิเศษ ถอยหน่อยนะครับเนี่ย อันนี้ก็ชนหนึ่งอีกเนี่ย เอฟ ซี เนี่ยชนหนึ่งนะครับ ชนหนึ่ง เนี่ย อันนี้ก็ยังไม่ผิดนะครับนี่ผิด งวดที่ผ่านมาเนี่ยแหละอาจารย์โกยผิดแปดเก้าศูนย์ไม่เข้าแล้วก็เลขตาเซียนสี่กับห้าไม่เข้า แต่อาจารย์บัญญพลนี่เข้านะครับเนี่ยเข้าทุกงวด แล้วก็งวดใหม่เนี่ยก็มาชนกันหนึ่งตัวเดียวนะครับ เนี่ยแล้วก็จับชุดเนี่ยเข้าเกือบทุกงวดนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ ที่ว่าเหตุผลที่แอดชอบหนึ่งนะครับ เอาต่อมา ถ้า เอฟ ซี ถูกใจก็ตาม ไม่ถูกใจก็แค่มองผ่านไปนะครับเนี่ยมาดูของอ่า ทีเด็ดมหานิลการของใบตรวจทวีทรัพย์นี่ครับ หนึ่งเนี่ย เนี่ยสามหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งแปดหนึ่งเนี่ย นะครับแต่จุดที่ออกบ่อยคือแปดหนึ่งสี่หนึ่งแล้วก็สามหนึ่ง สองหนึ่งศูนย์หนึ่งนี่ไม่ค่อยได้ออกนะครับ ออกครั้งหรือสองครั้งอะไรเนี่ย แต่ไม่รู้เป็นไงแอดชอบศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์มากๆเลยแล้วก็หนึ่งสองสองหนึ่งนี่ลองมานะครับประมาณนี้ นะครับ ตรงนี้ออกบ่อยสุดเนี่ยศูนย์หกศูนย์เจ็ดเนี่ย เอฟ ซี โดยเฉพาะศูนย์หกเนี่ยออกบ่อยมากแต่พักหลังไม่เคยออก แต่ตรงนี้สามเจ็ดเจ็ดสามนี่ออกบ่อยมากเช่นกัน แล้วก็สี่เจ็ดเจ็ดสี่นี่ก็ออกบ่อยมากนะครับเพราะแอดรีวิวไปแล้วแหละนะครับทีนี้มาย้ำเตือนให้ เอฟ ซี ได้ดูกันเฉยๆนะครับ แปดหนึ่งหนึ่งแปดนี่ก็ออกบ่อยนะครับแต่นี่แอดไปดูสูตรไม่น่ามา สิบหน่วยล่าง มีห้ามีแปดมีเก้าแอดก็เลย แต่แอดซื้อไปแล้วในแอปเป๋าตังนะครับเกี่ยวกับแปดเนี่ย ซื้อไปหลายตังอยู่นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ก็เลยเนี่ยแหละเอามาบอกกล่าว มาสรุปให้ เอฟ ซี ได้ชมกันว่า เนี่ยที่แอดชอบ และแอดหวังว่าจะมาด้วยนะครับ นี่คือ สรุปนะครับล่างสองมกราคมหกแปดนะครับปีหน้าที่จะถึงนี้ เด่นหนึ่งตัวเดียวนะครับแอดฟันให้เลยหนึ่งตัวเดียวสรุปหนึ่งทั้งล่างและบนนะครับ แล้วก็เด่นรองศูนย์กับสองนี่นะครับนี่เด่นรองนะครับเด่นตัวเดียวหนึ่ง แล้วก็รองศูนย์กับสองนะครับแล้วชุดเดียวหนึ่งศูนย์ เอฟ ซี ชุดเดียวหนึ่งศูนย์นะครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งแล้วว่าเขาจะ อ่าน้อยไปหน่อย <laughs> เออนี่อ่า หนึ่งศูนย์ เอฟ ซี นะครับ หนึ่งศูนย์ ตัวเดียวชุดเดียวนะครับ แล้วชุดรองนะครับมีอยู่สี่ชุดเนี่ยหนึ่งสองศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดกลับด้วย เอฟ ซี ประมาณนี้ นี่คือสูตรที่แอดคิดมาใครควรมาอย่างนี้แล้ว ว่าน่าจะเป็นหนึ่งทั้งล่างและบนนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ต้องขออภัย เอฟ ซี ไว้ณตรงนี้ นี่คือการคำนวณนะครับตัวเลขย้อนหลังเท่านั้น เอฟ ซี ใช้วิจารณญาณเอานะครับเชื่อก็ตามไม่เชื่อก็ผ่าน แต่งวดที่แล้วไม่ทำให้ เอฟ ซี ผิดหวังเข้ามาแล้วใน เอฟ ซี นะครับเข้ามาแล้ว ก็เลยแอดก็เลยเริ่มมั่นใจว่าน่าจะเข้าอีกนะครับประมาณนี้แต่ ทุกอย่างนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางใน เอฟ ซี นะครับเป็นเพียงแค่แนวทาง แอดไม่กล้าจะจะฟันโชะโชะเลยว่าต้องมาต้องมาอะไรเงี้ยไม่ใช่ประมาณนั้น ไม่ใช่อย่างนั้น <laughs> นะครับ ทำความเข้าใจกับ เอฟ ซี ก่อนเดี๋ยวจะหาว่าแอด โอ้ยไหนว่ามาไม่เห็นเข้าเลยอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวจะมีดราม่ากัน อันนี้คือการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเท่านั้นมาดูอีกนิดนะ มาดูอีกนิดนะ เนี่ย แต่อยากให้ เอฟ ซี ได้ชม ว่าทำไมแอดถึงชอบหนึ่งเนี่ย นะครับ ชน ห้าชนหนึ่งชนแปด ก็อย่างที่บอก อย่างที่บอก เอฟ ซี ไป ว่า เนี่ย ที่แอดบอกเนี่ย เลขไม่น่าไม่น่ามาสิบหน่วยล่างเนี่ยทั้งปีผิดแค่สองงวด นะครับ แล้วงวดนี้ ห้าแปดเก้าไม่น่ามา อันนี้ชนเด่นนะครับเนี่ยชนเข้าทุกงวดเลย เอฟ ซี เนี่ยมีไม่เข้างวดนี้งวดเดียวนะครับเนี่ย เนี่ยหลวงตาแดงเนี่ยเจอแล้วเนี่ยหลวงตาแดงนะครับ ของใบตรวจฮีโร่ แล้วก็เลขห้าดาวของใบตรวจคัมภีร์ก็ยังไม่ผิดเลยเนี่ยนะครับ หลวงตาแดงก็ยังไม่ผิดฮีโร่ เลขห้าดาวก็ยังไม่ผิดนะครับ ของอาจารย์บัญญพลไม่ต้องพูดถึงไม่มีผิดเลยเช่นเดียวกันนะครับ เนี่ย และทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมาชนกันสามตัวนะครับห้าหนึ่งแปด แต่ก็อย่างที่บอกเนี่ยห้ากับแปด เก้า เลขไม่น่ามาล่างสิบหน่วย แอดก็เลยมาดูก็เหลือหนึ่งตัวเดียว ใน เอฟ ซี นะครับก็เท่ากับเหลือชนหนึ่งตัวเดียว แอดก็เลยฟันที่หนึ่งล่าง บนก็เช่นกันนะครับแอดก็เลยฟันหนึ่งล่างหนึ่งบนเลย นะครับมั่นใจ พอสมควรเลยแหละ นะครับ แอดก็ ซื้อเกี่ยวกับหนึ่งก็หลายตังค์อยู่นะครับในแอปเป๋าตังค์นะครับ นี่ครับประมาณนี้ จะเป็นหนึ่งอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับจะเป็นหนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งไหมนะครับ หรือจะเป็น หนึ่งห้าหนึ่งแปดก็มีแค่นี้แหละนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือ ตัวชนแล้วก็ตัวสรุป เรียบร้อยนะครับ เอฟ ซี เสร็จสิ้นทุกอย่างทุกสิ่งแล้วนะครับ ในปีนี้ที่แอดได้ทำคลิปเป็นคลิปสุดท้ายให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ ส่วนปีหน้านะครับปีหน้า อา อาจจะมีชุดคลิปรวมอีกสักหนึ่งคลิปนะครับรวมสรุปบนล่างให้ เอฟ ซี ได้ชมเดี๋ยวดูก่อนว่าแอดจะเอานำเสนอให้หรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนนะครับแต่มีแนวโน้มว่าจะนำเสนอให้นะครับคลิปนี้สุดท้ายนี้ครับ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมแอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคก็จงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่ไข้นะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ กินเที่ยวปีใหม่กันให้ สนุกนะครับแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับขับรถขับขี่ปลอดภัยนะครับแล้วก็เสี่ยงโชคนะครับโชคดีปีใหม่กันทุกท่านทุกคนนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีปีใหม่โชคดีทุกท่านทุกคนครับผม เอฟ ซี ของแอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคสวัสดีครับ